อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งเนาะ พาพี่น้องนะครับมาดู นี่ อะไรครับนี่สีเขียวนี่โอ้ เอส เอ็ม เอส เค สองร้อย รุ่นอะไรรุ่นสิบหรือเปล่าครับป๊าดยางรอเลยครับ นี่ยางรอเลย วันนี้ย้ายไปหน้างานครับ มากับเอ่อ เอส เจ็ดร้อยของเราครับนี่ เอส เจ็ดร้อยของเราไหวไหมพี่น้อง อู้ ทำไมนิ่มแท้ เฮ้ยสายไฟเลย อ่า ไม่ธรรมดาครับ ไม่แกะกล่องเลยครับ นี่กำลังจะ เดินทางขึ้น เอส เจ็ดร้อยของเราครับ ไปทางไหนครับ ไปทางไหน
นี่แหละของเราเลี้ยวได้คันนี้น่าจะเลี้ยวได้อยู่หรอก
มันแคบไหม
มันก็เท่ากัน
เหมือนไอ้นี่ยาวกว่าเยอะ
มันก็คุณผิดอ่ะ
มันมันแคบหรือมันยังไง อ่ะ นี่ครับ กำลังจะทำการเดินขึ้นครับ เบรกเด้อเบรกมันอยู่นะมึง <laughs> โอ้ ของแท้ครับเนี่ย เอามาดูด้านนี้กันหน่อยครับ เออเดินขึ้นเลยครับ มาตรฐานครับ อู้ อู้ หนักมากครับ นี่ถ้าถ้าไม่ใช่เอ่อสิบสองล้อนี่ผมไม่กล้ามาครับกลัว เลยเลยลูกเป๊ะเลย อู้ อู้ใหญ่มากครับ เลยเลย ตรงมาเลย อู้ใหญ่มากครับ เอกเอกเอก พอ เจ็ด นี่ เปิด ใหญ่อลังการงานสร้างครับ ดิดดิดไป อย่า อ่าเดี๋ยวผมไปดูทางก่อน ข้างหน้า ก็ มาจากดูทางแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อเลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วไปได้ครับ เออโอ้ มีคนอยู่ข้างรถบ่
นี่เหรอวะ
คนขับเด้
เดินน้ำไหม
นี่ครับก็ ย้ายในไซต์งานครับ บ่บ่ ใหม่ๆเลยครับพี่น้องคันนี้ดู สติกเกอร์เฟรมยังไม่หลุดเลย นี่ เออ เลี่ยมเลยวะ วะ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยนะ เอฟ ซี นะรู้สึกว่าทางค่อนข้างที่จะ ลำบากพอสมควรครับ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งถนนใหญ่นะครับนี่จะเลี้ยวซอยข้างหน้านี้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซอยนี้นะครับ เอฟ ซี จะติดรถมอเตอร์ไซค์ครับอ่ะไปได้ครับ ทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่าโอ้ โค้งเยอะครับ แต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้ไม่ใช่อุปสรรคครับ เอ็นจีร้อยเราสบายครับสบายมากแค่นี้ นี่ ดูทางหน่อยพี่น้อง ทางแคบมากครับ โค้งมันเยอะ ดูแต่ละโค้งอ่ะโอ้ย สุดยอดครับ เดี๋ยวมีที่เด็ดนะครับที่เด็ดมีโค้งปราบเซียนครับไม่รู้ว่าเราจะไปได้ไหม ก็เดี๋ยวเรารอรุ้นกันนะครับ โอ้ทางแคบมากครับ เอฟ ซี ดูว่า มีแต่ ทางก็ไม่แคบเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่ามันติด ต้นยูคาครับ เอฟ ซี ติดต้นยูคา ลำบากครับนี่ เอ้ยยังออกหนาไป มันมีโค้งแคบอ่ะ เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปยังก่อนไป ไปเลย เดี๋ยวให้ลูกน้องเดินออกหน้าครับเพราะว่าจะได้ดูมันเกาะกิ่งไม้เกาะอะไรไหมเนาะ เพื่อความปลอดภัยครับของ เอ่อรถเราเองของรถลูกค้าครับต้องมาอันดับหนึ่งนะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ ลีลาไม่ได้ครับทำเล่นไม่ได้ครับของพวกนี้ ดูทางค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ต้องใช้ฝีมือครับหนึ่งดู มีแต่ต้นยูคาเลยสิ นี่ข้างหน้านี่บอกเลยครับว่า อันตรายมากครับ บ้านเรานี่สั่งผมมาทำอะไรไม่รู้ครับนี่โอ้ยไม่ไหวเลย ดูอะหักศอกครับพี่น้อง ซ้ายนี่หลุมลึกครับ ไม่ใช่หลุมลึกอะฝายเลยแหละ ฝาก็ต้นไม้อีกโอ้ โอ้อันตรายครับ ดูแต่ละโค้งอ่ะปราบเซียนมากครับนี่ มีแต่คลองเลยครับเอา เอฟ ซี ดูข้างๆว่ะข้างๆก็มีแต่คลองใหญ่ดูทางเขา โอ้ นี่ครับกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทครับ ลูกน้องเดินนำหน้าครับ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับโอ้ทาง ค่อนข้าง โอ้ แคบพอสมควรนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับพี่น้อง หนาวเนาะไงนะ ใช้อยู่มันไหนนั่นบ่
โอ้ยงานท่านหน่อยจะต้องยัง
หนังงานเฮ็ดยังนี่
ไปไปเนี่ย
อ๋อไฟโดนมาครับอยู่นี่
จักเด้อบอกผู้ถือที่กันนี่แหละ
อ๋อเป็นเดือนบ่
มัน มันสองมันอยู่นี่มันมีสองฝ่ายดิ
อ๋อ
มันอยู่ หนองตูบอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็อยู่ ปราสาทอยู่หนองไงตำบลสำโรง
อืม นี่ครับอู้
อยู่อู้สังขะอีกคน
ใหญ่มากครับเป็นครั้งแรกนะครับที่
นี่
เอส เจ็ดร้อย ของเราครับได้ขน โกเบ เอฟ เค สองร้อย รุ่นสิบ นี่ ดูการลงของเขาครับ โอ้ ผมไม่กล้าอยู่ใกล้เลยกลัวครับ มันใหญ่ครับ มาตรฐานครับ โอ้นิ่มมากครับ ลงได้นิ่มนวลมากครับ ดูอะ ลงแบบนี้ ไม่ไม่เสียรถเทรลเลอร์นะครับรถเทรลเลอร์นี่ไม่ไม่ไม่เสียครับ เพราะว่า เออ มันลงได้นิ่มเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับของแท้ครับ สุดจัดนะครับ ใหม่ๆเลยครับ โอ้เดิน
เช้าหนึ่ง
ไงกรุ๊ปเลย
รถเรียกหนึ่ง
อ่า ว้า คนขับ โหดทวะ สุดจัดครับอ้าวส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับเราชมคลิปต่อไปเนาะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องลำลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับสวัสดีครับ